สวัสดีครับ ผมนายเมสันโสภากัน นายอำเภอหัวไทร วันนี้ก็คงต้องขอเชิญชวน พ่อแม่พี่น้อง ชาวอำเภอหัวไทรและชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชมาร่วมกันแก้ปัญหาในเรื่องของขยะ นะครับ เราคงทราบกันดีอยู่แล้วว่าเรื่องของขยะเนี่ยเป็นปัญหาที่รัฐบาลนะครับ และก็ยูเนสโกให้ความสำคัญ เพราะ ทุกวันนี้เนี่ยขยะเนี่ยอาจจะมีปัญหามากนะครับ ในการแก้ปัญหาขยะเนี่ยผมมองว่าทุก ภาคส่วนต้องมีส่วนร่วมในเรื่องของการแก้ไขปัญหา โดยเฉพาะขยะถ้าสามารถลดจากต้นทางได้ก็คือในครัวเรือนในหมู่บ้านในชุมชนนะครับ ช่วยกันคัดแยกขยะนะครับ แล้วก็ไม่ให้ขยะเนี่ยออกมาสู่กลางทางและปลายทางนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับในท้องถิ่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยอำเภอหัวไทรนะครับ ก็ได้มีการตั้งธนาคารขยะขึ้นโดย มีการนำร่องนะครับ หรือธนาคารขยะต้นแบบก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลทรายขาว ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่จะรับ ขยะที่ประชาชนนะครับ ได้คัดเลือกนะครับ แล้วก็ มาจำหน่ายแก่ธนาคารขยะนะครับ ก็คงจะจะต้อง ให้ทุกภาคส่วนบูรณาการช่วยกัน ไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการภาคประชาชนกับเอกชน เพื่อที่จะลดขยะในพื้นที่อำเภอหัวไทรและก็จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลทรายขาว ภายใต้การบริหารงานของนายวิลาศมีหิน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทรายขาว อำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราช การถอดบทเรียนธนาคารต้นแบบระดับอำเภอ ของอำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราช ธนาคารขยะต้นแบบ องค์การบริหารส่วนตำบลทรายขาวมีชุมชนที่เข้าร่วม สิบสอง แห่ง มีจำนวนสมาชิก เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด คน ปริมาณขยะที่ขายได้เฉลี่ยต่อเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าบาท การขับเคลื่อนการจัดตั้งธนาคารขยะ ที่ประสบความสำเร็จเกิดจากผู้บริหารให้ความสำคัญ ประชาชนในชุมชนให้ความสนใจในการคัดแยกขยะ เพื่อนำขยะมาขายที่ธนาคารขยะรีไซเคิล กลวิธีในการขับเคลื่อนธนาคารขยะที่สร้างแรงจูงใจให้กับสมาชิกในชุมชน รับซื้อขยะในราคาที่สูง โดยการประชาสัมพันธ์หลายช่องทาง ให้ประชาชนในพื้นที่ได้ทราบอย่างทั่วถึงและเช่นช่องทางออนไลน์ ช่องทางเฟซเหล่านี้เป็นต้นนะครับ จัดสวัสดิการให้กับสมาชิกในรูปของดอกเบี้ย ผลตอบแทนจากกำไรของธนาคารขยะในรอบปี ในส่วนของปัญหาอุปสรรค ประชาชนในพื้นที่ยังขาดการคัดแยกขยะ รีไซเคิลครัวเรือนและขาดจิตสำนึก สำหรับแนวการแก้ไขต้องรณรงค์สร้างความรู้ความเข้าใจและปลูกจิตสำนึกให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการลดปริมาณขยะมูลฝอยภายใต้หลักสามอาก็คือใช้น้อยใช้ซ้ำและนำกลับมาใช้ใหม่ของผลประโยชน์ที่ได้รับ จำนวนค่าใช้จ่ายในการขนย้ายลดลง ลดปริมาณขยะและสารเคมีปนเปื้อน ในสิ่งแวดล้อมกลยุทธ์ กลไกสู่ความยั่งยืนองค์การบริหารส่วนตำบลทรายขาว ได้ตั้งเป้าไว้ ด้วยตัวชี้วัดเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพในการขับเคลื่อนธนาคารขยะรีไซเคิล จากผลของการดำเนินงานในรูปแบบของการปลูกฝังสร้างจิตสำนึก จากครัวเรือนในชุมชน โรงเรียนบ้านหรือบวรบ้านวัดโรงเรียนนั่นเองและภาคีเครือข่ายในพื้นที่มีส่วนร่วม ในการลดปริมาณขยะนอกจากนั้นก็ได้มีการรณรงค์สร้างความรับรู้ความเข้าใจความรับผิดชอบในการจัดการขยะมูลฝอยณแหล่งต้นกำเนิดมูลฝอยวิธีการขับเคลื่อนสู่ความยั่งยืนขับเคลื่อนกิจกรรมธนาคารขยะ ร่วมกับหมู่บ้านโรงเรียนในการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ปลูกฝัง จิตสำนึกการคัดแยกขยะต้นทาง และการมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาขยะในพื้นที่